วิถีเกษตรพามาดู ล้อสูงยางตันครับ เมตร ล้อหน้า1.60 เมตรล้อหลัง2.10 เมตรครับ หน้ายาง12 เซนครับ อยู่ฝั่งนี้ หน้ายาง12 เซน ล้อหลัง12ล้อหน้า10นะครับ จัดโปรนะครับ 43,000ครับผม มีจำนวนจำกัดครับ มีข้อต่อ มีกันเลี้ยวครับผม นี่ครับ กันเลี้ยว2ตัวซ้ายขวาครับผม กันยางไปชนกับตัวรถครับ ถ้าใครไม่มีนี่ ใช้ไปยางไปสีกับตัวรถยางฉีกยางขาดได้เลยครับซื้อใหม่ๆนี่กลายเป็นยางเก่าเลยครับชำรุดเลยครับ นี่ก็เป็นน็อตครับ ใครสนใจล้อสูงยางตันก็ติดต่อวิถีเกษตรได้ครับ